สวัสดีครับผมกี่ KRC ครับ
สวัสดีครับ ผมวุฒิ KRC ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
เขาคิชฌกูฏจันทบุรี
อ๋อตรงนี้เขาคิชฌกูฏนะครับเขาคิชฌกูฏจันทบุรีเรามาส่งมอบแล้วก็สอนการใช้งานโดรนเกษตร DJI Card T50 พร้อมกับ
สี่ห้าสิบ อาร์ ที เค
พร้อมกับเสา อาร์ ที เค เวอร์ชันสามนะครับอีกอีกหนึ่งชุดนะครับให้กับสวนของพี่สิงห์สวนของพี่สิงห์เนี่ยลักษณะของสวนก็จะเป็นสวนเก่าสวนหนึ่งแล้วก็จะมีสวนที่ปลูกได้ประมาณสักห้าปีแล้วก็จะมีสวนที่เล็กเลยที่เพิ่งปลูกนะครับ
ครับ ส่วนเล็ก อ่าเล็กเลยเพิ่งปลูกครับ
ประมาณปีถึงสองปีไปไปดูกันครับว่าการส่งมอบและสอนการใช้งานนะครับจะเป็นอย่างไร ครับแล้วพอเรามาถึงที่แปลงสวนของลูกค้านะครับที่ใช้ระบบ อาร์ ที เค เราก็จะทำการแยกทีมกันครับทีมหนึ่งจะทำการสอนลูกค้าเรื่องของรายละเอียดของตัวลำครับแล้วอีกทีมหนึ่งนะครับเราก็จะเร่งทำแผนที่ระบบ อาร์ ที เค ให้ลูกค้านะครับโดยการใช้นี่ครับ ดี อาร์ ที เค สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสแกนพื้นที่ด้วย DJI Matrice สี่ Enterprise แล้วก็เราจะทำการวางเป้ากันก่อนนะครับไปเราไปดูกันครับว่าทำแผนที่ด้วยระบบ อาร์ ที เค ทำยังไงครับ พร้อมครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะปล่อย DJI Matrice สี่ Enterprise นะครับขึ้นไปสำรวจพื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณยี่สิบไร่ครับไปกันเลยครับ
Home point updated. Check map to confirm. Taking off. Home point updated.
เมื่อเราปล่อย DJI Matrice สี่ Enterprise นะครับออกไปสแกนพื้นที่แถวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาภาพนะมาใส่โปรแกรม ดี เจ ไอ Terra นะครับเพื่อที่จะประมวลผลต่อไปแบบนี้เลยครับรูปที่เราได้นะครับเราสามารถมาประมวลผลเส้นทางการบินของแปลงนี้นะครับเป็นระบบสามมิติแบบนี้ครับลูกค้าก็จะบอกโซนของแปลงนะครับยกตัวอย่างเช่นแปลงนี้นะครับสามารถที่จะสร้างแผนที่สามมิติได้เป็นลักษณะนี้เส้นทางการบินนะครับที่เราออกแบบให้ลูกค้าเนี่ยก็จะออกแบบให้สอดคล้องกับการใช้งานของลูกค้าครับตัวนี้นะฮะเป็นการฉีดพ่นแบบปูพรมนะครับเราก็จะเริ่มฉีดพ่นจากริมแดนด้านนี้นะครับไปเรื่อยๆเราจะเว้นส่วนของที่เป็นส่วนบ้านตรงนี้นะครับไม่มีการฉีดพ่นส่วนต้นที่เป็นต้นตายปลูกใหม่เราจะทำการปรับเส้นทางการบินไม่ให้เขา แวะลงไปเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลา แต่ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงละอองยานะครับก็ลงถึงแน่นอน และอีกสวนหนึ่งนะครับก็จะเป็นสวนทางด้านหน้าตรงทางเข้า จะมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้สูงริมแดนนิดนึงนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็จะต้องทำการบินหลบนะครับ เพื่อที่จะทำให้การบินเข้าใกล้เนี่ยปลอดภัย ตรงนี้ความสูงก็จะสูงขึ้นมากกว่าตอนเริ่มนิดหน่อยสูงขึ้น ก็คือเป็นการบินขึ้นเพื่อที่จะหลบกิ่งทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อ แล้วก็จะเป็นการฉีดพ่นปูพรมทั่วบริเวณในลักษณะนี้นะครับ แล้ววันนี้เราจะได้เห็นการบินนะครับของ DJI Argus T ห้าสิบ ในระบบ อาร์ ที เค สร้างเส้นทางการบินด้วยโปรแกรม ดี เจ ไอ Terra การส่งและสอนการใช้งานของ KRCSHOP นะครับ นอกจากจะให้ลูกค้านะครับสามารถใช้งานในระบบอัตโนมัติในแปลงของตัวเองได้แล้ว เราให้ความสำคัญเรื่องของการใช้งานทางด้านอื่นด้วย ยกตัวอย่างเช่น การบินแบบแมนนวลเพื่อที่จะสามารถบินได้ในกรณีที่ฉุกเฉิน คือต้องการบินกลับมาเอง หรือไม่อยู่ในโปรแกรม หรือเกิดเหตุฉุกเฉินติดสิ่งกีดขวางใดๆก็ตามนะครับ ลูกค้าต้องสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาแบตเตอรี่ การชาร์จแบตเตอรี่ การเก็บรักษาแบตเตอรี่ และการใช้งานแบตเตอรี่ในการบินนะครับ เราก็จะสอนโดยละเอียดครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถที่จะใช้งานแบตเตอรี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม เรามาพูดถึงเรื่องของการทำสวนทุเรียนกันก่อน การทำสวนทุเรียนเนี่ย นอกจากช่วงที่เป็นต้นเล็กต้นกล้าอะไรพวกนี้เราข้ามไปเลย
อ่าใช่ครับ
เราจะมาถึงส่วนที่จำเป็นที่จะต้องฉีดยา
ใช้ใช่ครับ
อ่า ต้องฉีดยา
ช่วงสำคัญ
ช่วงสำคัญ
อ่าในการทำทุเรียน
มีอะไรบ้าง แบ่งเป็นช่วง
สมมติว่าทุเรียนเนี่ยครับทุกคนจะไปเน้นเลย ชาวสวนจะไปเน้นเลยครับ ช่วงทำใบ
การทำใบเนี่ยก็คือการทำให้ทุเรียนเนี่ยมันมีสุขภาพสมบูรณ์
พร้อม ใช่พร้อมที่จะออกดอกออกลูก
คือแบบแบบ แข็งแรงใบสวยงามมาเต็มที่ใบมีกี่ชุด
นะครับ สวยงาม ใบจริงๆแล้วอ่ะเขาจะทำกันสามชุด แต่ถ้าไม่ได้จริงๆสองชุด
อ๋อ สองชุดก็พอแล้ว
ก็พอแล้ว
ช่วงการทำใบเนี่ยคือหลังจาก
ที่ตัดทุเรียนเสร็จ
ตัดทุเรียนเสร็จอย่างเช่นสวนนี้
ใช่ครับ ใช่
นะเดือนนี้เดือน
มิถุนา
มิถุนาแล้ว
ถ้าจะให้ได้ราคาดีต้องทำก่อนเดือนนี้แหละ ที่ลูกไปออกช้าก็เพราะการทำใบไม่ทันนี่แหละครับ
โอเค
นี่คือสำคัญ เพราะว่าถ้าทำใบไม่ทันมันจะส่งผลไม่ได้ราคา
อ่ะก็คือเลื่อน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 ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นที่นี่เขาคิชฌกูฏจันทบุรีตอนนี้ตัดทุเรียนแล้วเรียบร้อยเขาก็จะ
เลื่อนเลยเลยใช่ใช่ใช่ อ่า ครับ เริ่มบำรุงต้น อ่านี่ไงนะ
บำรุงต้นและใบ หลังจากที่ตัดลูกเสร็จปุ๊บก็จะมาดูเรื่องของใบ
อืม
เพราะว่าช่วงที่ดูแลลูกก็จะไม่ได้ดูแลใบเลย
ใช่ครับ
ก็จะมองเราก็จะเห็นในส่วนนี้ก็จะมีเป็นไม้กวาด
ใช่ครับ เพราะหนึ่งรอบใบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักยี่สิบวัน เป็นหนึ่งรอบเนี่ยก็เท่ากับต้องมานับหนึ่งใหม่นี่คือความสำคัญทำไมต้องใช้
โอเคโอเค อืม
drone เพราะหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยอ่า
ครับ พอฝนตกปุ๊บแตกใบอ่อนแมลงหอมใบใหม่
แมลง หอมใบหรือหนอนขึ้นจากพื้นเนี่ยหนอนขึ้น
เพื่อที่ไปกินใบใหม่ใบแก่นี่ไม่กินแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อ๋อชอบอ่อนๆแก่ๆไม่เอาโอเคเพราะนั้นพอใบอ่อนออกมาศัตรูพืชจะเริ่มมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแมลงเพี้ย
อ่อนๆอ่าไม่กิน อ่าจะเริ่มมาแล้ว ใช่ครับ
หนอนอะไรก็แล้วแต่
หนอนใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่งฝนตกฉีดยาไม่ทันในแปลงที่เป็นใหญ่ๆ
พอฝนตก อ๋อโอเค ปัญหาของการฉีดพ่นคือหนึ่งเรื่องแรกเลยคนงานสมมติคนงานไม่มีเจ้าของลากสายเอง
เนี่ย อ่า
สิบไร่ก็ตายแล้ว
ใช่แล้วก็ใช้มือปืนรับจ้าง
ใช้มือปืนรับจ้างจ้างเข้ามา
กว่าจะกลับมา
กว่าเขาจะวนกลับมาฉีดให้เรา
ใช่ใช่มันไม่ทันใบไปแล้วใช่ครับ
ป่านั้นก็ใบไปแล้วอ่าโอเคก็เรื่องของแรงงานสองคือเรื่องของเวลาอย่างช่วงที่ผ่านมานี่คือฝนตกทุกวันบอกช่วงเวลาก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอ่ะ
ใช่ เรามีเวลาสองชั่วโมงเนี่ยก็คือต้องรีบพ่นยาให้เสร็จ
รีบพ่นยาให้จบ
อย่างน้อยก็ยังได้พ่น
เมื่อก่อนนี้ใช้คนลากสายยืนพื้นที่สิบไร่แล้วกันถ้าลากสายมันจะมีส่วนประกอบของหนึ่งคือแรงงานสองน้ำสามคือยาแรงงานกี่คนใช้เวลากี่ชั่วโมงใช้น้ำกี่ลิตรใช้โดสยาประมาณเท่าไหร่สมมติวันนี้พี่มีสวนทุเรียนสิบไร่เนี่ย
อ่า เท่าไหร่ ใช้ยาเท่าไหร่ มีสิบสภาพ สภาพต้นทรงพุ่มประมาณเนี้ย
พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว
อันเนี้ยแล้วแต่สวนเนาะสวนบางสวนก็อาจจะใช้ประมาณ
ครับ
สี่พัน ลิตร
สามพัน ถึง สี่พัน ลิตรต่อสิบไร่เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวเลขคำนวณให้
ใช่ ใช่สิบไร่เนี่ยแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วปลูกต้นระยะห่างชิด
ระยะห่างเรื่องของเนินทรงสูงอะไรก็แล้วแต่
อ่าทรงพุ่มหนาแน่นอะไร ใช่ครับหรือคนฉีดการปรับสเปรย์น้ำโน้นนี่นั่น
อ่าปล่อยมากปล่อยน้อยเดินเร็วเดินช้าโอเคฝีมือ
อ่ามากปล่อยน้อยแล้วแต่เลยเดินเร็วเดินช้า ซึ่งควบคุมตรงนั้นน่ะลำบาก
ก็คุมไม่ได้เลยดีกว่า
ใช่ควบคุมไม่ได้แต่ถ้าเรามาใช้กระ drone มันคำนวณเป็นพื้นที่การพ่น
อัตราการฉีดพ่นของ drone เนี่ยจะคำนวณแบบอัตโนมัติและคงที่การใช้คนเดินลากสายไปในสวนเนี่ยบางทีเดินผิดร่องสายไปพันอยู่ที่ต้นหนึ่งไปต่อไม่ได้ก็ต้องเดินย้อนกลับ
ใช่ อ่า ใช่ อ่าบางอ่าบางทีไม่ได้บาง บางทีก็ลืม
โอเค
อ่าตรงนี้ก็ขี้เกียจเข้าแล้วเอาช่างมันเถอะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อโอเคเออบางทีก็คือไปถึงตรงนี้แล้วแต่ว่าลืมแถวนู้น
อ่าลืมแถวนู้น
ก็ข้ามไปเลย
ก็ข้ามไปเลยก็มีเหมือนกัน
ก็มีโอเคแต่
อ่า
drone เนี่ยมันเป็นโปรแกรมอัตโนมัตินะครับมันก็จะฉีดพ่นทั่วบริเวณแล้วก็อัตราการไหลเนี่ยจะคงที่ตลอดเวลาโอเคอันนี้เรื่องของการฉีดพ่นเรื่องของอัตราการสิ้นเปลือง
ครับ อืม เรื่อง drone ก็จะต้องทำเป็นแผนที่การบินก่อน
อืม คือแผนที่การบินมีอยู่สองอย่าง
อ่าสองอย่าง
คือแบบปูพรมก็คือตีกรอบให้เขาว่าสวนเราถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเว้าตรงนี้อันนี้เราก็จะปูพรมด้านในส่วนแบบที่สองอ่าเหมาะกับแบบนี้ที่ที่ทรงพุ่มมันชนกันแล้วแบบที่สองคือ
เด็กเขา ใช่ ใช่เหมาะละเหมาะพี่ ทรงพุ่ม ชนกันแล้ว เป็นแถวเป็นแนว
เป็นแถวเป็นแนวหรือว่าระบุแถวแนวแบบใช้อาร์
อ่า
ที เคก็คือเราจะมีการสแกนพื้นที่แล้วก็เข้าไปประมวลผลในโปรแกรม
อาดิ
ดี เจ ไอ Terra ออกมาเป็นเส้นทางการบินแบบสามมิติอันนี้ก็คือสามารถระบุแถวแนวได้ปูพรมก็ได้นะเส้นทางการบินจะแม่นยำเรื่องของการขึ้นการลงเวลามีต้นตายหรือต้นปลูกใหม่ที่มันเตี้ยกว่าต้นปัจจุบันเนี่ยมันก็จะไม่แวะลงมาให้มันเสียเวลาแล้วก็อันตราย
ครับ จะบินกลางต้นแนวอ่าอ่า ครับ เอาว่าให้ให้การบินมันเนียนขึ้นว่างั้น
อ่าการบินมันจะเนียนอันนี้เราพูดถึงความแตกต่างระหว่างใช้คนฉีดกับใช้ drone และลักษณะการฉีดพ่นมันจะแตกต่างกัน
อ่า ต่างกันทีเนี้ยถ้าสิบไร่สำหรับ drone ทรงพุ่มแน่นๆอย่างเงี้ยผมให้เต็มที่เลยห้าร้อยลิตร
เฮ้ยน้อยไปเปล่าอ่าอย่างนี้ครับวิธีการคำนวณคือเนื่องจาก
เอา สบาย
drone เนี่ยมันบินต่อเนื่องแล้วก็มีลมที่จากใบพัดเนี่ย
ใช่
ช่วยในการพายาลงมา
อ่า
เพราะนั้นเราไม่ต้องใช้น้ำเยอะสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้เร็วกว่าการที่คนนึงลากสายคนนึงมาจ่อตรงเนี้ยต้นนึงกว่าจะจบเนี่ยมันก็นาน
อืมอืมใช่ อ่า ใช่ครับทีนี้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิบไร่เนี่ยจากเดิม สามพัน ถึง สี่พัน ลิตรจะเหลือห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อย นี่คือเต็มที่แล้วนะฉีดแบบสุดๆเลยนะหนักหนักหน่วงเลยนะไร่ละห้าสิบลิตรเต็มที่พูดถึงเรื่องเวลาสำคัญนะ
ห้าร้อยตรงนี้ ทำ อ่าเวลา อ่าสำคัญ
เวลาเนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าใช้คนลากสายโดยเบสิกแล้วเร็วๆสุดเลยใช้คนประมาณเต็มที่ให้ลงกันเลยสี่คนเนี่ยสองสายด้วยอะ
สี่คน อ่าก็อยู่ประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมง
สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ถ้าใช้ โดรนเกษตรดี
ก็จะประมาณ
เจ ไอ T50
อาจจะเท่ากันก็ได้
อ๋ออาจจะเท่ากัน
ขึ้นอยู่กับไฟที่เราจะชาร์จ
ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องชาร์จความเร็วในการทำงานเติมน้ำเติมยาเปลี่ยนแบตแล้วก็เรื่องของการต่อเนื่องในการทำงานมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ความเร็วในการบิน
ใช่ใช่ ทำงานยาอะไรต่างๆใช่ครับ อ่าตอนเรื่องในการทำชั่วโมง มันก็จะเร็ว ใช่
ความละเอียดของการฉีดพ่นด้วย drone เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเรื่องของความเร็วในการบินแผนบินที่ดีมันก็ทำให้เราฉีดพ่นได้เร็วขึ้นแล้วก็เรื่องของอัตราการฉีดพ่นจริงๆแล้วมันสามารถฉีดพ่นเริ่มต้นได้ตั้งแต่สามสิบลิตรจนถึงเป็นร้อยลิตรเลยแล้วแต่คุณแต่ถ้ามันเยอะมากไปอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์มันมันเสียเวลาเพราะยาเราใช้เท่าเดิมคือการคำนวณยาโดยการใช้
ความเร็ว อ่า อ่า ใช่ อ่าแล้วแต่เรา ใช่ครับ
drone ฉีดนะครับเราจะคำนวณโดยพื้นที่สมมติสิบไร่
ชุดหนึ่งก็ประมาณสักสามพันห้าตีเป็นเงินแต่แล้วแต่
แล้วแต่ว่าไปเรียนรู้จากใครมาไปฟังจากใครมาหรือร้านขายยาเขาบอกว่าให้ใส่อะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็จะตามนั้นอ๋อสิบไร่ สามพันห้าร้อย
ใช่ แต่เบื้องต้น
อืม
เราไม่ต้องใช้ขนาดนั้น
ที่เขาคำนวณให้นี่เขาคำนวณคนลากสาย
ใช่คำนวณลากสายคือว่า
เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของการเสียเวลา
เสียเวลา
เรื่องของการชโลมฉีดจนแบบว่ามันเปียกแล้วก็ลงมาอยู่ที่พื้นเยอะแยะมากมาย
อ่าใช่ใช่มันก็มีหลายสูตรอย่างที่บอกเมื่อก่อนจ้างคนนะฉีดทีเดียวไปเลย
รวดเร็วไปเลย
รวดเดียวไปเลย แล้วใช้ยาตัวนั้นตัวนี้ยาบางอย่างมันก็เป็นปฏิปักษ์กันทีนี้เราก็ต้องเข้าใจตรงนั้นด้วย
โอเค
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ drone เป็นของตัวเอง
มี drone ของตัวเองแล้วสิบไร่
เย็นเราอยากจะกำจัดแมลง
แล้วก็แมลงก่อน
แมลงอย่างเดียวไปก่อนก็ได้ช่วงเช้าอ่าเนี่ยคือช่วงปากใบเปิด
โอเค ช่วงเช้า เพราะฉะนั้นควรจะบำรุง
บำรุง
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยปุ๋ยฮอร์โมนก็แยกกันก็ได้
ก็แยกกัน เพราะฉะนั้นบางคนชอบรวดเดียวคือฆ่าแมลงด้วยบำรุงด้วยไปในตัวเพราะฉะนั้นสารบางตัวมันเลยหักล้างกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทียาฆ่าแมลงไม่ได้ผล
ทีเนี้ย ใช่ครับ
บางทีปุ๋ยก็ไม่ได้ผลทั้งคู่กลายเป็นเสียเวลา
ทั้งคู่ ใช่เสียเวลาเปล่าๆแค่นั้นเองหรือสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุว่างั้นเถอะ
อืม อ๋อ
ทุกคนมีความรู้เรื่องยาอยู่แล้ว
อืม
อ่าอาจจะต้องไปมองตรงนั้นด้วยอะไรมาเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่าใช้น้ำน้อยโอ้ยไม่เปียกไม่ชุ่มไม่ได้ผลไม่ใช่ครับ
อืม ไม่ใช่อยากให้ลองอยากให้ลองนะครับและอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าเขาเตรียมยามาให้
อ่า อยากให้ลองดูก่อน
สามพันห้าร้อย บาทถามว่า สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยจบไหมส่วนใหญ่แล้วจะไม่จบเพราะว่าลากสายไปเนี่ยบางทีอ่ะมันช้า
ก็ไม่ ไม่จบ
สามพันห้าร้อย บาทไม่พอเหลืออีกสามไร่จากสิบไร่นะเหลืออีกสามไร่
อ่า อ่าสามารถ ต้องเพิ่ม
ต้องทำยังไงเออเฮียขอยาเพิ่มอีกสามไร่เสร็จปุ๊บให้เด็กวิ่งเอามอไซค์ไปซื้อยามาเพิ่มเติมน้ำอีก
ยาเพิ่ม <laughs> อ่า
สองพัน ลิตรใส่ยาเข้าไปอีกเพื่อที่จะฉีดพ่นสามไร่ที่เหลือแต่จะไม่เกิดขึ้นกับการใช้ drone เพราะว่ายังไงมันก็จบที่ห้าร้อย
อ่าคำนวณ ใช่
ลิตรและยา สามพันห้าร้อย บาท
หรือเผื่อไปเลยก็ได้ร้อยลิตรตั้งไว้ในโปรแกรมห้าร้อยลิตรแล้วก็เผื่ออีกร้อยลิตร
อืม
อ่าเพื่อจะเก็บงาน
แล้วในตัวโปรแกรมเองก็จะบอกว่า
ใช่
พอหรือเหลือเท่าไหร่ในขาสุดท้ายเราก็สามารถที่จะเร่งได้เพื่อที่จะให้สิ่งที่มันอยู่ในถังผสมยาของเราเนี่ยมันหมดพอดีเรามาสรุปข้อดีของการใช้โดรนเกษตรถ้าหนึ่งไม่มีแรงงานถ้าคนที่ยังมีแรงงานอยู่เราไม่ว่าคุณสามารถที่จะใช้แรงงานของคุณในการเข้ามาฉีดลากสายได้ไม่มีปัญหา
เรื่อยๆอ่า ใช้ drone ใช่ใช่ ทันเวลาในการทำรอบใบ
ทำรอบใบถ้าคนงานไม่มีถ้าไม่ทันทำรอบใบจ้างเข้ามาแล้วเขาไม่มาก็มอง
อ่า
drone ก็เป็นทางออกหนึ่งเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับแล้วก็ความประหยัดห่างไกลสารเคมีคนที่เขามารับจ้างฉีดยาทำไปเขาอาจจะไม่อยากทำเพราะว่ามันก็โดนยามันเหนื่อยมันไม่ทันด้วยงานเยอะด้วยอะไรด้วยเรื่องของแรงงานคนเรื่องของความเร็วในการทำงานเลือกเวลาทำงานได้เรื่องของความแม่นยำความปลอดภัย
มอง drone เป็นตัวเลือกทางเลือก อ่า อืม อืม มัน <laughs> ใช่งานเยอะ มันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อจำกัด
อ่ามันมีข้อจำกัดคือลูกค้าหลายคน มีคำถามว่าพ่นลูกได้ไหมอ่าอย่างเช่นเนี่ยเราเห็นเนี่ยยังมีลูกหลงเหลืออยู่นะครับเนี่ยในสวนยังมียังเหลือรู้สึกยังมีดสุดท้ายอยู่
ครับ
นิดหน่อยอืม
อันนี้คือเป็นคำถามที่ยอดฮิตเหมือนกัน
ยอดฮิตพ่นใบเนี่ยเขาเชื่อแล้ว
แต่พ่นลูกนี้ยังครับ
ยัง
ยังยังยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น
นะครับ เพราะว่าลักษณะการพ่นลูกคือเราจะต้องชโลม
จี้ใช่บางคนก็ชอบจี้ไปที่ลูก
จี้ ชโลมให้มันเคลือบให้มันเคลือบนะเพราะ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าอย่างทุเรียนเนี้ยพี่ดูในตัวนี้เป็นตัวอย่างอันนี้คือลูกมันชนกันเสร็จแล้วมันยังมีร่องอยู่
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือถ้าโดนไม่ลงแน่นอน
ก็คือมันจะได้นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ใช่ใช่นิดหน่อย คือตัวเนี้ยคือยังมีแมลงผมว่าเราไม่ได้กินไปที่ลูกเนี่ย
จี้มาที่ลูก
หนอนก็จะอยู่ใต้ตามซอกนั้น
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วใช้โดรนทำใบแต่ถึงเวลาที่จะต้องพ่นลูกก็ใช้คนมันก็ประหยัดไปได้เยอะ
อ่า ใช่ถ้าเป็นแบบอยู่ตามกิ่งเป็นลูกลูกๆเดียวๆได้
เดียวเดียว ได้ถึงอยู่
อ่าฉันถึงอยู่เพราะว่าอะไรเราพ่นยาห้าวันเจ็ดวันมันไม่มีโอกาสที่จะไปฟักไข่แล้ว
อ๋อส่วนมากแล้วก็คือมันก็จะเป็นชุดแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็อาจจะไม่ถึง
ใช่อาจจะไม่ถึงอาจจะต้องช่วยช่วยบ้าง
อ่าเพราะฉะนั้นก็ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือใช้โดรนทำใบเป็นหลักแล้วกันแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือถ้าช่วงที่มีลูกก็ช่วยได้สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจโดรนเกษตรฉีดพ่นสวนทุเรียนนะครับไฮเทครวดเร็วปลอดภัยแม่นยำแบบนี้นะครับสามารถติดต่อ
สลับกันอ่ะอืม อ่า
KRCSHOP นะครับได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เก้า สอง ไลน์แอดแอดข้างหน้า KRCSHOP ติดตาม KRCSHOP ได้ที่ Facebook KRCSHOP YouTube KRCSHOP และ TikTok KRCSHOP นะสำหรับลูกค้าที่อยู่ระยองจันทร์แล้วก็ตราดนะครับสามารถเข้าไปติดต่อ
ยองแกน ครับผม
KRCSHOP ได้ที่แยก
หมอเปลี่ยนอำเภอแกลงครับผม
ครับเป็นศูนย์ของเรานะครับก็จะมีเครื่องให้ดูนะครับมีบริการหลังการขายดูแลลูกค้านะครับดูแลลูกค้าโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับระยองจันทร์แล้วก็ตราดนะครับส่วนอีกที่หนึ่งนะครับเรามีร้านอยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรด้วยนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับผมกิแคซี
อ่า ผมวุฒิ เค อาร์ ซีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ